ให้โยมพูดถึงเรื่องทาทาเมื่อกี้นะบอกว่าไอ้รถที่ขนน่ะบริษัทอะไรนะ
อ๋อครับครับ ก็จะมีจริงๆแล้วมูลที่เนี่ยก็จะเปิดรับ ให้ สาธารณะมีส่วนร่วมหนึ่งก็คือบริจาค
อืม อืม
เราก็ประกาศว่าเรารับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคน้ำแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ในการล้างบ้านเพราะว่าเราคิดว่าถ้าบ้านไม่ล้าง
อืมอืม
ผู้ประสบภัยก็เข้าไปอยู่บ้านไม่ได้มันต้องล้างให้สะอาดแล้วก็จัดภูมิทัศน์ให้น่าอยู่สองคือปัจจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องอาหารการกินก็ต้องสนับสนุนในเบื้องต้นให้อยู่ให้ได้
อ๋อ อืม อืม
สามเนี่ยเปิดพื้นที่ให้กับผู้คนที่มีเวลามาเป็นอาสาสมัครตอนนี้ก็มีอาสาสมัครมาอยู่มูลที่กระจกเงา
ที่อยู่นี่ไม่ใช่
อันนี้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครครับ
เจ้าหน้าที่ อ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าโดยปกติเวลาทำการก็จะมีอาสาสมัครมาเยอะมากวันนี้ก็40 50 50 คน
อ๋อ เพียงแต่ว่าตอนนี้เย็นกลับไปแล้วใช่ไหม
มาแบบว่าเป็นนิสิตนักศึกษา
มีศิษย์นักศึกษาด้วย
ใช่ใช่ใช่มี พนักงานองค์กรภาคธุรกิจบริษัทห้างร้านต่างๆก็จะส่งคนมาช่วยคัดช่วยแบกช่วยแพ็คช่วยจัดเตรียมแล้วก็อีก
อ๋อ
part หนึ่งก็คือมีรถใครที่มีรถเนี่ยเราก็ รับให้เป็นอาสาขนของไปส่ง เพราะว่าต้นทุนมันสูงเวลาเราขนของเนาะไปขึ้นเชียงรายมันก็ระดับแบบ10,000นึงอะอะไรเงี้ยเป็นต้นหมื่นกว่าด้วย
อ๋อ อ่า อ่าอ่าอ่าต่อเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดมีรถที่อาสาพอมีรถว่างก็ไปช่วยกันขนก็จะเป็นเรื่องดี
อ๋อ
งบประมาณเราก็จะได้ไปลงโฟกัสกับที่บ้านกับผู้ประสบภัยที่ตรง
ใครบริจาคมาก็จะไปทำที่บ้านโดยตรงดีกว่า
ๆใช่ใช่ใช่ มันต้องตรงต้องช่วยเหลือเคสเลยที่เขาเดือดร้อน
อ่าไม่งั้นไม่จะไปหมดค่าน้ำมัน
ใช่ก็อันนี้ก็บริหารคอส
ถ้าไม่อย่างนั้น ใช่
แต่ก็ต้องมีความจำเป็น มันต้องจ่าย
อ๋อ
ก็มีคนบริจาค งบประมาณมาช่วย
ของ ของมันเยอะความจำเป็นเยอะแต่ว่ารถที่มาบริจาคเนี่ยมาช่วยเนี่ยไม่มันน้อย
ใช่ใช่ มันช่วยแบ่งเบา
แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
ช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็มีส่วนร่วมใครมีกำลังด้านไหนมีส่วนร่วมด้านนั้น
จริงๆรถของมูลนิธิเองก็มีปะ
มีฮะมีแต่ว่ารถมูลนิธิก็จะตอนนี้ก็จะวิ่งรับของ
อ่าฮะ
ภายในกทมเพื่อเอามาลงศูนย์รับมือแล้วเราก็
อ๋อ ครับ
คัดแยก ขึ้นเชียงราย เราก็ต้องจัดอันดับความสำคัญมาว่าช่วงนี้ต้องการอะไร ถัดต่อไปต้องการอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่
อืม
เชียงรายแล้วก็ระดมอาสาสมัคร เราก็ตั้งทีมเพื่อลงหน้างาน ล้างบ้านจัดการบ้านให้มันเข้าอยู่ให้ได้
เห็นว่าไปรับสมัครที่มราชภัฏ
ใช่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 ได้ความอนุเคราะห์จาก มหาวิทยาลัย ราชภัฏ
อ่า
แม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวงอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่ ชื่อเต็มเขาชื่อแม่ฟ้าหลวงเนาะ เชียงรายแม่ฟ้าหลวงดิ
อ่า
เชียงรายเหรอไม่ใช่แม่ฟ้าหลวงเหรอเอ้ยขอโทษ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 ผิด
อ๋อราชภัฏ อะไรนะ
เราจะ มหาลัยราชภัฏเชียงราย
โอเครับทราบรับทราบ
โอเค
เยี่ยมเลยโอ้โห
ก็เป็นศูนย์เลย ที่นั่นก็จะเป็นสถานที่จัดการรับอาสาสมัคร มาถึงปฐมนิเทศ เตรียมความพร้อมออกแบบ
อืม
กิจกรรมงานว่าจะทำอะไร ใครล้างใครฉีด ใครขัด ใคร
ว้าว
ยกใคร
เยี่ยมเลย
โน่นนี่นั่นบาบาบาแล้วแต่เคส
งั้นถามเฉพาะส่วนนี้ก่อนแล้วกันถ้าจะมาเนี่ยไม่ควรมาข้ามเหมือนตมาใช่ไหม <laughs> วันนี้ตมามาข้ามมาก
ก็เป็นกรณีกรณีได้
อ๋อ
ทางนี้ก็จะ standby เจ้าหน้าที่รอ แต่ถ้าเกิดมาตอนนี้อาจจะไม่โกลาหลแต่ถ้าเกิดมาในวันในเวลาธรรมดาปกติก็จะรถเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ รถเข้ามาระดับพันกว่าคัน
พันกว่าคันเลยเหรอ
รถติดแบบยาวมาก
อ่า
แต่ว่าเราก็แก้ปัญหาโดยการให้เขาลงข้างๆบ้าง ให้เขาฝากกันไว้บ้าง แล้วก็รถจะได้เคลียร์
อืม อืมเห็นว่ามีบริษัทอะไรบริษัททาทา
แต่ถ้าวันธรรมดาก็น้อยหน่อย อ๋อนี่บริษัททาเขาก็อาสา
บริจาครถ
ช่วยเราขน
เอารถอะไรครับรถมาอะไรขน
รถเขาเป็นรถ เขาเรียกอะไรรถสี่ล้อเล็กอะ่ะแต่ว่าก็ขนได้เยอะอยู่
อ๋อ คนได้เยอะอยู่
อันนั้นก็จะขนแพมเพิร์สขนทิชชู่ขนอะไรที่มันเบาๆหน่อย
เบาๆหน่อย
เพราะน้ำไม่ไหว
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นดอยเดี๋ยวขึ้นดอยไม่ได้เนาะ
แต่เขามีหลายคัน ประมาณนั้นครับ
อ่าโอเคครับรับทราบเลยขอบคุณมากมีอะไรจะบอกเสริมไหมเผื่อใครจะมา
ก็อยากตอนนี้คือจริงๆแล้วเราประกาศรับสมัครอาสาสมัครมาช่วย
ต้องการคนมากกว่าใช่ไหม
ใช่ต้องการแรงงานคนเลย มาช่วยกัน
งานแรงงานคน
จัดการของที่เพราะว่า
จัดการ
ถ้ามีโอกาสถ้าไปอยู่ข้างในโกดังมันจะเต็มไปหมดกองเป็นภูเขาเลย
ควรมาวันไหนยังไงขอเบอร์นิดนึง
ก็ สถานที่และเวลาสามารถ search Google ได้ครับมูลนิธิกระจกเงา
ได้แล้วเบอร์
รายละเอียดอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
อ๋อในนั้นหมดเลยมันมีหลายเบอร์เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ เอาที่มั่นใจเบอร์นั่นแหละครับอาจารย์
อ๋อเบอร์
ผมจำเบอร์ไม่ได้
อ๋อประเด็นไม่เหมือนเบอร์เมียเบอร์แฟนอะไรเงี้ย
ไม่เบอร์แฟนต้องจำได้อาจารย์ไม่ได้จำไม่ได้ตายเลย
เราต้องจำได้นะโอเค เข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่เบอร์โยมแล้วไม่ใช่เบอร์แฟนโยมอันนั้น
โอเค <laughs> โอเคครับ
จำไม่ได้ search เองแล้วกัน
มัน โอเคโอเคอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นครับ
นะครับดีดี เดี๋ยวจะมา search เอง
โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> สาธุขอบคุณขอบคุณ